ใครครับเนี่ย นักเตะคนที่ 12 ของแมนยูไนเต็ดที่เนียนลงสนาม การได้สวมชุดทีมรัก ได้ลงเล่นพร้อมกับนักเตะที่ตัวเองชื่นชอบ สิ่งนี้น่าจะเป็นความฝันของหลายๆ คนบนโลก แต่มีคนหนึ่งเขาได้สร้างโอกาสนั้นขึ้นมา โดยไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพ ไม่ใช่เด็กอะคาเดมี่ ไม่ใช่คนพิเศษอะไรเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดเลยสักนิด แต่ทำไมเขากลับได้ลงสนามราวกับเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดคนที่ 12 เลย ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 2001 แมนยูไนเต็ดต้องบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีม ทอมดัน ชายหนุ่มที่สานฝันให้เพื่อนรักคาร์ล พาวเวอร์ด้วยการพาไปสัมผัสบรรยากาศฟุตบอลยุโรปแบบใกล้ชิดกับทีมที่เขารัก เขาเริ่มภารกิจนี้ด้วยการวางแผนเตรียมข้อมูลมาอย่างดี โดยเฉพาะเสื้อที่แมนยูจะใช้ลงแข่งในนัดนั้น เขาพาเพื่อนเข้าสนามด้วยบัตรนักข่าวปลอม และเข้าไปถึงข้างสนามรอนักเตะออกจากอุโมงค์ และก่อนเวลาเริ่มเขาให้พาวเวอร์เปลี่ยนใส่ชุดแมนยูพร้อมเดินเนียนลงไปถ่ายรูปเสมือนเป็นนักเตะของทีม ก่อนที่จะได้รูปที่หลายคนฝันถึง และไม่นานก็มีนักเตะแมนยูไนเต็ดทักท้วงว่านั่นใครวะ เขาก็ตอบกลับไปทันทีว่าหุบปากแกรี่ นายปากป้องเกินไปแล้ว ผมกำลังทำสิ่งนี้เพื่อคันโตนา หลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันนั้น ภาพนี้ก็ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่ว จนเขาได้กลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืน เขาได้รับการติดต่อเพื่อขอสัมภาษณ์ แถมยังถูกขอลายเซ็นราวกับเป็นนักเตะอาชีพจริงๆ